สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ Rem Koolhaas สถาปนิกชาวดัตช์ที่ดังระดับโลกเลยนะ ได้รางวัลพริสเกอร์ด้วย นี่มันเหมือนโนเบลของสถาปัตย์เลย แล้วก็ยังเคยติดอันดับร้อยคนทรงอิทธิพลของ Time อีก ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทสัมภาษณ์เขาเป็นหลักครับ ที่เผยให้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่างเลย
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลย คือเขาไม่ได้เริ่มจากการเป็นสถาปนิกโดยตรงนะคะ
อ้าวเหรอครับ ไม่ได้เป็นสถาปนิก
คือเริ่มจากการเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์มาก่อนนะคะ ในยุค หกสิบ
โห นักเขียนบท ไม่น่าเชื่อเลย แล้วพื้นฐานตรงนี้มาส่งผลต่อวิธีคิดเขาเยอะไหมครับเนี่ย
ส่งผลมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันโยงไปถึงงานออกแบบหรือมุมมองต่อยุโรปต่อจีนของเขายังไงบ้าง
ครับ น่าสนใจมาก เส้นทางอาชีพนี่เอ่อไม่ธรรมดาเลยนะ เริ่มจากเขียนบทในยุค หกสิบ เขาบอกว่าเป็นยุคที่แบบแค่เขียนจดหมายไปก็ได้นานแล้วอะไรทำนองนั้น
อืม ก็นะคะ ยุคนั้นอาจจะเปิดกว้างกว่า
เขาเชื่อว่าการเขียนเนี่ยแหละ มันช่วยให้เขากำหนดเหมือนกับโครงเรื่องหรือพื้นที่ในความคิดก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะสร้างมันออกมาเป็นสถาปัตยกรรมจริง ๆ ประเด็นนี้สะท้อนวิธีคิดเขาชัดเลย เขามองว่าการเขียนบทกับการออกแบบสถาปัตย์เนี่ย มันมีหัวใจเดียวกัน คือการสร้างลำดับเหตุการณ์ หรือลำดับของพื้นที่
อ๋อ เพื่อให้เกิดประสบการณ์บางอย่าง
ถูกต้องค่ะ ให้เกิดเรื่องราวหรือประสบการณ์ แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งก็มาจากพวกสถาปนิก constructivist ของรัสเซียด้วยนะคะ
กลุ่มนั้นที่เชื่อมโยงศิลปะกับการปฏิวัติสังคม
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นเลยที่เขาจินตนาการถึงวิถีชีวิตใหม่ๆ ผ่านการออกแบบ
แล้วเอ่อจริงไหมครับที่เขาไม่มีโต๊ะเขียนแบบ
จริงค่ะ ปัจจุบันเขาใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักเลย แต่ก็ยังให้ความสำคัญกับพวกโมเดลจำลองนะ
กับการสเก็ตเร็วๆเนี่ยปากกา
ใช่ใช่ค่ะ สเก็ตด้วยปากกาลูกลื่นนี่แหละ สำนักงาน โอ เอ็ม เอ ของเขาก็ใหญ่มาก มีคนตั้ง สามร้อย กว่าคนทั่วโลก
โห เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ มีที่รอตเตอร์ดัม ปักกิ่ง ฮ่องกง นิวยอร์ก แต่โครงสร้างองค์กรเขาค่อนข้างแบนราบนะคะ เน้นที่ไอเดียเป็นหลัก
ไม่ได้เน้นสไตล์ที่เป็นลายเซ็นตายตัว
ไม่เลยค่ะ เน้นไอเดียเบื้องหลังโปรเจกต์มากกว่า
นอกเหนือจากงานตึกแล้วเขายังเคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ยุโรปด้วย อย่างธงบาร์โค้ดอันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะธงบาร์โค้ดนั้นเป็นการออกแบบที่เอ่อเรียกว่าทั้งยั่วล้อแล้วก็ตั้งคำถามไปในตัว เขาเอาแถบสีจากธงชาติสมาชิกมาเรียงเรียงกันเหมือนบาร์โค้ดเลย เพื่อจะบอกว่า เออเนี่ยมันหลากหลายนะ แต่ก็ยังรวมเป็นหนึ่งได้
แต่ก็แฝงความหมายว่า อี ยู สื่อสารเรื่องตัวเองได้ไม่ดีพอ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขามองว่าคนเลยไม่ค่อยรู้สึกผูกพัน หรือเข้าใจเป้าหมายร่วมกันจริง ๆ จัง
อืม เป็นมุมมองที่คมคายดีนะครับ แล้วภาพรวมยุโรปในสายตาเขาเป็นยังไงต่อครับ
ๆ เขามองยุโรปเหมือนบ้านที่สร้างยังไม่เสร็จนะคะ
สร้างไม่เสร็จ
ค่ะ คือมีโครงสร้างพื้นฐานดีนะ แต่ยังขาดความสมบูรณ์ในเชิงความคิดหรือจิตวิญญาณร่วมกัน พอมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนเห็นหายนะ ค่อยๆ คืบคลานมาแบบ slow motion
โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย
เขาก็เสนอว่าบางทีนะ คนยุโรปอาจจะต้องกังวลเรื่องอัตลักษณ์ภายในให้น้อยลงหน่อย แล้วหันไปมองข้างนอกมากขึ้น
มองปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก
ใช่ค่ะ แล้วก็มองศักยภาพเฉพาะตัวของเมืองหรือภูมิภาคต่างๆ เช่น มิลานที่เก่งเรื่องการผลิตหลาย ๆ อย่าง
การที่มองว่ายุโรปอาจจะยังมองเข้าข้างในตัวเองมากไป อันนี้มันโยงไปถึงเรื่องที่เขาตัดสินใจไปทำโปรเจกต์ใหญ่ที่จีนอย่างตึก CCTV ไหมครับ ตอนหลัง เก้าหนึ่งหนึ่ง
โยงมากเลยค่ะ คือช่วงหลัง เก้าหนึ่งหนึ่ง เขารู้สึกว่าอเมริกาเริ่มหมกมุ่นกับตัวเองมากขึ้น เน้นแต่ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย
จนลืมเรื่องความทะเยอทะยานหรือการผจญภัยไป
ใช่ค่ะ ในขณะที่จีนกำลังก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในศตวรรษนี้ การที่เขาเข้าไปทำ CCTV ถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์นะ
ครับ ก็มีคนวิจารณ์เยอะอยู่
แต่มันเป็นความตั้งใจที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมไปเรียนรู้ แล้วก็อาจจะมีส่วนในการแลกเปลี่ยนมุมมองกับสังคมที่กำลังเปลี่ยนเร็วมาก
เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิศวกรรมด้วย
ด้วยค่ะ เขามองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิศวกรรมโครงสร้างที่ล้ำหน้ากับจีน
แสดงว่าเขามองเห็น dynamic บางอย่างในจีนที่ต่างจากตะวันตก
น่าจะประมาณนั้นนะคะ เขาสังเกตว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของจีนเหมือนจะมองไปข้างหน้าคาดการณ์อนาคต
อือหือ ต่างจากตะวันตกที่มักจะรอแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ ที่มักจะแก้เป็นจุดๆไป
น่าสนใจครับ แต่นอกจากการสร้างของใหม่แล้ว งานอนุรักษ์เขาก็สนใจเหมือนกัน อย่างที่ Hermitage ในรัสเซีย
ใช่ค่ะ ที่ Hermitage เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลย คือเขาปรับปรุงพื้นที่ให้ใช้งานได้ดีขึ้น แบบชาญฉลาดมาก โดยแทบไม่ไปยุ่งกับสถาปัตยกรรมเดิมเลย
เป็นการเคารพประวัติศาสตร์ แต่ก็ไม่หยุดนิ่ง
ถูกต้องค่ะ เขายังเสนอให้เรากลับไปมองคุณค่าของสถาปัตยกรรมที่เคยถูกตีตราว่าล้มเหลวด้วยนะ
อย่างพวกโครงการเคหะเก่าๆแล้วครับ
ใช่ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะรีบรื้อทิ้งไปอย่างเดียว ลองกลับไปดูคุณค่าดั้งเดิมของมันก่อน
แล้วในมุมมองเขาอะไรคือที่มาของความคิดสร้างสรรค์ล่ะครับ
ความคิดสร้างสรรค์สำหรับโคฮาสนะคะ มันมาจากการมีส่วนร่วมกับโลกจริง ๆ ความไม่หยุดสงสัย ใคร่รู้ แล้วก็การเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลย
อืม การเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่น่าเกี่ยวกัน
ค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลที่เขาไม่เชื่อเรื่อง branding เอาซะเลย
ไม่เชื่อเรื่อง branding ทำไมล่ะครับ
เพราะเขามองว่า branding คือการพยายามลดทอนความซับซ้อน ให้เหลือแค่แก่นง่าย ๆ ซึ่งมันขัดกับโลกความเป็นจริงที่มันแบบว่าสลับซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เขาก็เลยกระตุ้นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะในยุโรปนะ ให้ออกไปเจอโลกภายนอก อย่างจีนนี่แหละ ไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจให้มากขึ้น
ครับ จากนักเขียนบทมาเป็นสถาปนิกที่ท้าทายขนบ มาเป็นนักคิดเรื่องเมือง เรื่องสังคม โคฮาสที่ทำให้เราเห็นเลยว่าสถาปัตยกรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องตึกจริง
ใช่ค่ะ มันคือการเข้าไปพัวพันกับกระแสสังคม การเมือง วัฒนธรรมแบบแยกกันไม่ออกเลย
ๆ เขาตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่ตลอด แล้วตอนนี้เขากำลังจะไปสนใจอะไรต่อครับ พอจะทราบไหมครับ
ทิศทางล่าสุดที่น่าจับตามาก ๆ เลยนะคะ คือเขาหันไปให้ความสำคัญกับชนบทแล้วค่ะ
ชนบท พื้นที่ที่คนส่วนใหญ่ลืมไปแล้วในยุคนี้
ใช่เลยค่ะ พื้นที่ที่ถูกมองข้ามความสำคัญไป ในยุคที่ทุกคนสนใจแต่เรื่องเมืองใหญ่ บางทีนี่อาจจะเป็นพรมแดนใหม่ที่รอการสำรวจทางความคิดก็ได้นะคะ
โอ้โห น่าคิดตามเลยครับ
ก็น่าตั้งคำถามต่อนะคะว่า ในโลกความรู้หรือความเข้าใจของเราเองเนี่ย มีชนบทหรือพื้นที่ไหนที่เรากำลังมองข้าม หรือว่าหลงลืมความสำคัญของมันไปอยู่หรือเปล่า